ปีที่แล้วนะครับผมมียอดโอนทรัพย์อยู่ที่ สามสิบ ทรัพย์นะครับมีมูลค่าทรัพย์เนี่ยตั้งแต่ หก หลักไปจนถึง แปด หลักเลยนะครับและทุกๆทรัพย์เนี่ยใช้เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ สาม เดือนเท่านั้นเองนะครับสวัสดีครับผมบูนะครับใครที่อยากเริ่มต้นเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือว่าคุณจะเป็นนายหน้าอยู่แล้วแต่ต้องการรายได้เพิ่มจากการโอนขายทรัพย์ให้ได้เยอะๆนะครับผมอยากให้คุณดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะแล้วค่อยตัดสินใจว่าคลาสเนี่ยเหมาะกับคุณหรือเปล่าปีที่แล้วนะครับผมมียอดโอนทรัพย์อยู่ที่ สามสิบ ทรัพย์นะครับมีมูลค่าทรัพย์เนี่ยตั้งแต่ หก หลักไปจนถึง แปด หลักเลยนะครับและทุกๆทรัพย์เนี่ยใช้เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ สาม เดือนเท่านั้นเองนะครับตั้งแต่ที่ผมได้สัญญาปิดมาถูกต้องครับผมได้สัญญาปิดทุกเคสเลยครับและเจ้าของทุกคนก็ยอมเช่นกันครับในคลาสนี้นะครับผมจะสอนตั้งแต่การรับทรัพย์เข้ามาเลยนะและยังสอนการต่อรองเจรจากับทางเจ้าของทรัพย์ให้ได้ราคาที่ขายออกเร็วนะและยังรวมไปถึงการต่อรองเจรจากับทางผู้ซื้อด้วยนะครับที่สำคัญเลยคลาสเนี่ยผมบอกวิธีการทำการตลาดด้วยนะให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายจริงทำให้ทรัพย์คุณขายออกได้เร็ว ที่สำคัญในคลาสเนี่ยผมยังแถมเอกสารที่ใช้ในการโอนซื้อขายและใช้ในกรมที่ดินมากกว่า สิบ ชนิดอีกนะครับรวมไปถึงขั้นตอนในการทำงานทุกอย่างเลยนะครับว่าคุณจะต้องจัดเตรียมเอกสารอะไรบ้างและมีขั้นตอนอะไรบ้างก่อนที่คุณจะส่งมอบทรัพย์ให้กับทางลูกค้าแล้วหลังเรียนจบนะครับหากคุณไปเจอเคสจริงมาและไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถพิมพ์สอบถามเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับตัวผมและทีมงานจะคอยตอบคำถามเหล่านี้ให้คุณครับและรวมไปถึงภายในคลาสเนี่ยเรามีทรัพย์ให้คุณไปทดลองขายเลยนะครับรับค่านายหน้าสูงสุดที่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับสุดท้ายนี้นะครับคลาสเนี่ยเหมาะกับใครบ้าง หนึ่งครับคนที่อยากหารายได้เสริมจากงานประจำที่ทำอยู่นะครับสองครับคนที่อยากเริ่มต้นจริงจังกับการเป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์และข้อสุดท้ายครับคือคนที่ต้องการขายอสังหาริมทรัพย์ออกได้เร็วครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับตอนเนี้ยผมมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับนักเรียนรุ่นแรกเลยนะครับผมจะให้ราคาพิเศษจากราคาเต็มที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับหากใครสนใจสามารถแอดไลน์ผมเข้ามาได้เลยครับหรือว่าคลิกปุ่มด้านล่างนี้ก็ได้ขอบคุณครับ